ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แอน ทอง ฝากถึงเอ ทินพันธ์ รอก่อนเดี๋ยวไปขอ ตอนนี้ยุ่งๆ หลังจากน้องชายแท้ๆเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไป ใครๆก็เลยอดจะลุ้นอยากเห็นวันวิวาห์ของนางเอกและผู้จัดสาวคนสวยแอน ทองประสมเช่นกัน ซึ่งสาวแอนพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไม่มีแพลนเรื่องนี้เลย แพลนวันแต่งก็มีนะ แอนรอวันแต่งอยู่ แต่ว่าวันมันยังมาไม่ถึงสักที ให้พี่เอเขารอ รอแอนไปขอ ตอนนี้ยังยุ่งๆ จริงๆ ทำงานเจ็ดวัน เรื่องละครตอนนี้ก็คือถ่ายมาได้ เพิ่งเริ่มคลานๆมาเรื่อยๆ แต่ว่ากะรัดรักถ่ายมาได้เยอะแล้วค่ะ ได้เล่นกับเจมส์จิรายุ ก็ดีค่ะ แปลกดี รสชาติใหม่ๆ มีปัญหาอะไรปวดหัวบ้างไหมในกอง ปวดหัวไหมหรอ ยิ้ม ในกองเขาหรือกองเรา กองเราปกติค่ะ ไม่มีอะไรปวดหัว ส่วนกะรัดรักโอเคค่ะ ทุกอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร กับเจมส์เขาไม่มีเกรงเลย นางกล้ามากกับแอน เห็นว่ามีอะไรในกอง นางถือเค้กมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์แล้วก็แอบซ่อนตัว เหมือนเขาให้นางถือเค้กมาถ่ายตรงที่เป็นบ้านไทยโบราณ แล้วตัวนางสูงหัวก็เลยฟาดคือ แล้วนางก็ไปทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าถือเค้กอยู่ ก็ยังเจ็บตัวอยู่ คงไม่รู้ว่าหัวตัวเองเป็นอะไร คือทำหน้าที่ถือเค้กมา ไม่รู้ว่านางมีบาดแผลหรือเปล่า แต่รู้ว่านางเจ็บ